สวัสดีครับทุกท่านมาพบกับช่องตะวันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเลขเด่นบนเลขเด่นล่าง EP ที่ 8 นะครับ ของงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 มาดูกันเลยนะครับ สำหรับสไลด์แรกเป็นเลขติดบนเลขเด่นบนทุกหลักของแอดคนวันอังคาร จะให้เลขเด่นบนมา 5 ตัวด้วยกัน ซึ่งในงวดที่ผ่านมาให้เข้า 2 ตัวนะครับ ให้เข้า 7 และให้เข้า 9 สลักออก 779 สำหรับวันนี้แอดคนวันอังคารให้เลขติดบนเด่นบน 5 ตัว ก็มีเลขเด่น 6 7 8 0 2 6 7 8 0 2 นะครับ เป็นเลขติดบน 5 ตัวด้วยกัน มาได้ทุกหลักนะครับ หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยบน สำหรับสไลด์ต่อไปนะครับ ก็เป็นเลขเด่นหลัก10หน่วยบน เลขเด่น2ตัวบน จะให้มา 5 ตัวด้วยกัน ถ้าดูใน 2 งวดที่ผ่านมา งวดวันที่ 2 มกราคม 68 ให้เข้า 0 และให้เข้า 9 นะครับ ส่วนงวดล่าสุดให้เข้า 7 นะครับ ที่หลัก 10 บน แอดไม่มีเจตนาใช้ภาพเด็กนะครับ สำหรับวันนี้แอดปุ้ย ให้เลขเด่นหลัก 10 หน่วยบน 5 ตัว ก็มีเลขเด่น 0 1 2 3 4 0 จนถึง 4 นะครับ ต่อไปก็เป็นเลขติดล่าง เลขเด่นล่าง 5 ตัวด้วยกัน เป็นเลขเด่นล่างของแอดคนวันอังคาร 2 งวดที่ผ่านมา งวดวันที่ 2 มกราคม 68 ให้เข้าที่เลข 1 สลักออก 51 ส่วนงวดล่าสุดให้เข้าที่เลข 3 นะครับ ให้เข้าที่หลักหน่วย สลักออก 23 สำหรับวันนี้แอดคนวันอังคาร ให้เลขติดล่าง เลขเด่นล่าง 4 ตัว มีเลขเด่น 9365 9365 นะครับ ต่อไปก็เป็นเลขเด่นบนทุกหลัก หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยบนของอาจารย์เวียงพิง งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าไปที่เลข7นะครับ ที่หลักร้อยและหลักสิบบน สำหรับวันนี้อาจารย์เวียงพิงให้เลขเด่นบน5ตัว มีเลขเด่นก็คือ 1 2 6 7 9 1 2 6 7 9 เป็นเลขเด่นบนมาได้ทุกหลักนะครับ ทั้ง3หลัก ต่อไปก็เป็นเด่นแต้มหลัก10หน่วยบน เด่นแต้ม2ตัวบนของแอดนาคิโณนะครับ จะให้เด่นแต้มหลัก10หน่วยบนมา7ตัวด้วยกัน งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าที่แต้ม6นะครับ สลัดออก79ก็เท่ากับแต้ม6 สำหรับวันนี้แอดนาคิโณ ให้เด่นแต้มหลัก10หน่วยบน7ตัว มีแต้มเด่น 6 7 8 9 1 2 3 6 7 8 9 1 2 3 ต่อไปก็เป็นชุดเด่น2ตัวล่างนะครับ ชุดเด่น2ตัวล่าง เป็นเลขเด่นไปและกลับนะครับ โดยวิเคราะห์มาจาก5สูตรด้วยกัน ตัดตามแต้มล่าง เป็นชุดเด่น2ตัวล่างของแอดอินทรเทวนคร จะมีทั้งหมด 25 ชุดนะครับ เช่น 01 04 06 14 15 16 17 18 24 25 จนถึงสุดท้าย 56 59 68 69 79 นะครับต่อไปก็เป็นเลขเด่นหลัก10หน่วยบนนะครับ เลขเด่น2ตัวบนของแอดมีตัง จะให้มาทั้งหมด5ตัวด้วยกัน งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้า9นะครับ ที่หลักหน่วยบนมุมขวาด้านบนสุดเลยนะครับ ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังหลุดหลัก10หน่วยบนไป1งวดจาก7งวดด้วยกันสำหรับวันนี้แอดมีตังให้เลขเด่นหลัก10หน่วยบน 97614 97614 นะครับ ต่อไปก็เป็นการจับชนเลขเด่นหลัก10หน่วยบนจาก2สำนักด้วยกันนะครับ ก็จะมีเลขเด่นหลัก10หน่วยบนของแอดมีตัง และของแอดรุจิเลขนะครับ ถ้าดูสีงวดที่ผ่านมาสามารถเข้าหลัก10หน่วยบนที่ตัวชนได้ทั้ง4งวดติดนะครับ ซึ่งงวดล่าสุดก็ให้เข้าที่เลข7และเลข9สำหรับวันนี้เมื่อนำเลขเด่นหลัก10หน่วยบนทั้ง2สำนักมาจับชนกันแล้ว ก็จะได้เลขเด่นหลัก10หน่วยบนที่ชนกัน3ตัว มีเลขเด่น179 179นะครับ มาใน2ตัวบน ต่อไปก็เป็นการจับชุด2ตัวบนนะครับ ระหว่าง2สำนักนะครับ ก็คือของแอดมีตังกับของแอดรุจเลขเมื่อสักครู่นะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าตัวชนที่เลข7และเลข9พร้อมต้องให้เข้าชุด2ตัวบน79นะครับ สำหรับงวดนี้เมื่อนำทั้งสองสำนักมาจับชุด2ตัวบนกันแล้ว ก็จะได้เลขเด่นหลัก10หน่วยบน นำไปรูดก็คือเลข1เลข7เลข9นะครับ เลข1ก็จะมีชุด2ตัวบน10 01 12 21 13 31เป็นต้นนะครับ ต่อไปก็เป็นการหา เลขเด่นหลัก10หน่วยบน โดยนำเลขดับหลัก10หน่วยบนมาตัดนะครับ ซึ่งเลขเด่นหลัก10หน่วยบนก็จะเป็นของแอดมีตัง ส่วนดับก็จะเป็นของแอดไผ่สีทอง แอดสุบาโชค21ซึ่งในงวดที่ผ่านมาเมื่อตัดแล้วก็เข้าไปที่เลข7และเลข9นะครับ สำหรับงวดนี้เมื่อนำ เลขดับมาตัด ก็จะได้เลขเด่นหลัก10หน่วยบน3ตัว169นะครับ169 สำหรับสไลด์นี้ก็เป็นการหาเลขเด่นหลัก10หน่วยบนนะครับ โดยนำเลขดับ มาตัดเหมือนเดิมนะครับเหมือนสไลด์เมื่อสักครู่ ซึ่งเลขเด่นหลัก10หน่วยบนเป็นเลขเด่นของแอดรุจิเลข งวดที่ผ่านมาเมื่อนำดับมาตัดแล้วก็ให้เข้าไปที่เลข7กับเลข9นะครับ สำหรับวันนี้เมื่อนำเลขดับจาก3สำนักมาตัดก็จะเหลือเลขเด่นหลัก10หน่วยบน4ตัว ก็มีเลขเด่น0189 0189นะครับ ซึ่งเลขเด่นหลัก10หน่วยบนของแอดรุจิเลขก็จะมี5ตัว หลังจากนั้นก็มาดูเลขเด่นหลัก10หน่วยล่าง หรือว่าเลขเด่นล่างของแอดมีตังนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้า3ที่หลักหน่วยล่างนะครับ แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง หลุดล่างไป1งวดนะครับจาก13งวดด้วยกัน ที่ผ่านมาให้มา5ตัวนะครับ สำหรับวันนี้แอดมีตัง ให้เลขเด่นล่างมา6ตัวนะครับสำหรับคนนี้ เลขเด่นล่างก็มีเลขเด่น461058 461058ต่อไปก็เป็นการจับชุด2ตัวล่างนะครับ นำมาจาก2สำนักด้วยกัน ก็จะมีของแอดมีตัง และเลขเด่นล่างของแอดละเด่นนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้า2ตัวล่างที่เลข2 3นะครับ สำหรับงวดนี้เมื่อนำเลขเด่นล่างจาก2สำนักมาจับกันแล้ว ก็จะได้เลขเด่นล่างที่ชนกันก็คือเลข4กับเลข5นะครับ ส่วนชุด2ตัวล่างก็จะมีเลข02 03 04 05 20 30 40 50นะครับไปและกลับ ต่อไปก็เป็นการจับชุด2ตัวล่างนะครับระหว่างของแอดมีตัง กับของแอดคนวันอังคารนะครับ งวดที่ผ่านมา ให้เข้าที่เลขชนกันนะครับให้เข้าที่เลข3ส่วนการจับชุด2ตัวก็หลุดไปนะครับ สำหรับวันนี้เมื่อ นำเลขทั้งสองสำนักมาจับชนกันแล้วก็เข้าไปที่เลข 5 กับ 6 นะครับที่ชนกัน ส่วนชุด 2 ตัวล่างก็จะมีเลข 03 05 06 09 30 50 60 90 นะครับ เป็นชุด 2 ตัวล่างไปและกลับ ต่อไปก็เป็นการจับชน เลขเด่นล่างจาก2สำนักนะครับ ก็คือของแอดมีตังและของแอดคนวันอังคาร2งวดที่ผ่านมาก็เข้าเด่นล่างให้เข้าที่เลขชนกันทั้ง2งวดนะครับ งวดล่าสุดให้เข้าที่เลข3สำหรับวันนี้เมื่อนำมาจับชนกันแล้วก็จะได้เด็กเด่นล่างที่ชนกันก็คือเลข5กับเลข6นะครับ ให้รูด5และให้รูด6ถ้าเรารูด5ก็จะมีชุด2ตัวล่างไปและกลับ 50 05 51 15 52 25 53 35 54 45 56 65 57 75 58 85 59 95 เป็นต้นนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ